ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมประมงนะครับกรมประมงเปิดรับสมัครพนักงานราชการเฉพาะกิจ สี่ร้อยหก อัตรานะครับโดยสามารถสมัครได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยกรมประมงเนี่ยนะครับจะเปิดรับสมัครตำแหน่ง เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ สี่ร้อยหก อัตรา โดยผู้สมัครเนี่ยสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับไม่ได้จำกัดสาขานะครับ ก็คือรับวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรีทุกสาขา มีระยะเวลาจ้างเนี่ยไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสมัครได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับอัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับแล้วก็มีความสนใจที่จะสมัครนะครับติดต่อได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดทุกจังหวัดตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ